ที่นี่เป็นพื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบท มีทั้งหมด 20 หมู่บ้าน เหล่าผู้คนอยู่กันแบบเรียบง่าย คอยพึ่งพาอาศัยกันและกัน มีผู้นำชุมชนที่เป็นจิตอาสามากกว่าครึ่งมีทักษะช่างก่อสร้าง รวมกลุ่มกันเป็นช่างชุมชน พร้อมช่วยเหลือพัฒนาที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตในพื้นที่ และที่นี้คือตำบลบุ่งหวาย กว่า 5 ปีที่ผ่านมาที่ผู้นำชุมชนได้รวมพลังเป็นจิตอาสาช่างชุมชน เพื่อเชื่อมประสานความร่วมมือสนับสนุนในการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยให้กับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ผู้ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างไรบ้าง ในวันนี้คุณพ่อใสสกุลงาม เลขานุการกองทุนช่างชุมชน จะพาเราไปดูกันค่ะ
มาดูสภาพบ้านแล้ว มันปรับสภาพไม่ได้พังชำรุดทรุดโทรมมาก ก็จำเป็นต้องสร้างใหม่ สร้างใหม่การระดมทุนก็ใช้เวลาพอสมควรครับ พอได้ ทุนทรัพย์มาได้รับสิ่งของบริจาควัสดุ ก็ มาลงมือสร้างประมาณปี 62 ครับ ทำการสร้างหลายช่วงครับ ครั้งแรกก็มายกโครงมุงหลังคาเนาะพี่เนาะ ยกโครงมุงหลังคาไว้ วัสดุเราก็หมด เดี๋ยวเรากลับไปทำนาก่อน แล้วกลับมาสร้างใหม่ <laughs> ครับ ความสำคัญที่แรกก็ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ลำดับสองก็คือ ได้มีที่พักอยู่อาศัยพอใช้ชีวิตประจำวัน อันนี้คือสภาพที่อยู่เดิมของ แม่จันทีจันพวงนะครับ ตอนนั้นบ้านเดิมแกก็อยู่ตรงนี้ บ้านที่พ่อแม่สร้างให้ แกเป็นคนโสด มันเป็นบ้านไม้บ้านสองชั้นไม้แบบโบราณ พอดีอยู่ไปมามีปลวกขึ้น จำเป็นต้องรื้อบ้านเสร็จแล้วก็ไม่มีบ้านอยู่ น้องชายก็มาสร้างกระต๊อบให้อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ทนลำบากอยู่หลายปีครับ ก็พอดีบุ่งหวายได้มี นักบริบาลชุมชนเข้ามาบรรจุทำงาน เขาก็รายงานไปให้ช่างชุมชน มาสำรวจ ร่วมกับผู้นำ ชุมชนแล้วก็ทาง คุณหมอรพสต ก็เลยมีความเห็นว่า สภาพบ้านอย่างเงี้ยช่างชุมชนปรับ ไม่ได้ครับ เมื่อปรับไม่ได้ก็จำเป็นต้องสร้างใหม่ให้ที่ของแกเอง
นอกจากนี้ยังมีสิ่งประดิษฐ์จากคุณพ่อวิชัยยืนยง ช่างชุมชนตำบลบุ่งหวาย เพื่อช่วยเหลือให้กลุ่มเป้าหมายสามารถกางมุ้งกันยุงได้ด้วยตนเอง หน้าตาเป็นอย่างไรนั้นไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ถ้าผมไปเห็นได้ เขาตูดไปตูดมา ก็เลยว่ามาออกไอเดียว่าเฮาใส่วัสดุนำบ้านเฮา มาเฮ็ดให้เพิ่นตูดเอาเองโดยที่บ่ได้เสียตังค์ <laughs> ไม้ตากผ้า <laughs> ก็เอิ้นไม้ตากผ้า ถ้าตามโรงพยาบาลนี่เขาจะมีตะขอรูด เขาใส่ง่ายๆ ประยุกต์ครับ ตัวนี้ประมาณอยู่250ชุดนี่แหละชุดข้างบน มุ้งก็ประมาณอยู่150มุ้งนี้ก็นอน4คนได้ นี่เรียกกลางนอน4คนได้
สภาพความเป็นอยู่ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นกว่าเก่า แกก็มีสุขภาพจิต ดีขึ้น มีอารมณ์ดีขึ้นได้พบปะกับคนมากขึ้น นี่คือ ความต้องการของจิตอาสาช่างชุมชนครับ ตรงนี้คือบ้านแม่ทองเย็นกาญจนรักษ์ เป็นผู้ป่วย อัมพาตท่อนล่าง ผู้สูงอายุ เมื่อก่อนตรงนี้พื้นไม่มีครับมีแค่แบบแค่ไม้ไผ่ตัวเดียว ตั้งอยู่ตรงนี้ เวลาจะขับถ่ายอะไร ก็ หลานสาวก็จะมีถังสีเก่าๆ เอาไว้ใต้แคร่ มีการลงความเห็นว่าควรจะ ทำพื้นยกระดับขึ้นมาให้คุณยาย แล้วก็ปูกระเบื้อง ทำราวจับให้ยาย เคลื่อนที่ไปหาโถส้วม ตอนนั้นยายว่าไม่ต้องการอะไรมาก ขอต้องการแค่นี้ อยากอยู่สภาพแค่นี้ถ้าเป็นห้องหับมิดชิด แกจะมองไม่เห็นถนนไม่เห็นคนผ่านไปผ่านมา อยากได้ยินเสียงเพื่อนบ้านร้องเรียกเอ้ยยายเป็นไงวันนี้เนี่ยนี่คือความต้องการของผู้พิการตอนนั้นครับ
ช่างชุมชนตำบลบุ่งหวายคือตัวอย่างของความเสียสละและจิตอาสาที่แท้จริงด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นยิ่งทำยิ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของกลุ่มเปราะบางและคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป